สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ สสส.สานพลังภาคีเครือข่าย 16 องค์กร 200 ชุมชน ใช้นิทานแทนใจเป็นสื่อกลางสร้างความตระหนักรู้ถึงพิษภัยบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.จัดงานเปิดตัวชุดนิทานเตือนภัยบุหรี่ไฟฟ้าเด็กปลอดพอดณโรงแรมรอยัลริเวอร์กรุงเทพมหานคร โดยมีนายแพทย์พงเทพวงศ์วัชระไพบูลย์ผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสส.ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์ประกิตวาทีสาธกิจ ประธานมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ ศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุวรรณาเรืองกาญจนเศรษฐ์กุมารแพทย์และรองผู้อำนวยการ ศูนย์วิจัยและจัดการความรู้เพื่อการควบคุมยาสูบ หรือสจย.คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี นางสุดใจพรหมเกิด ผู้จัดการแผนงานยุทธศาสตร์สร้างเสริมวัฒนธรรมการอ่าน สสส.และภาคีเครือข่ายเข้าร่วม ในปัจจุบันพบว่าบุหรี่ไฟฟ้ามีการแพร่ระบาดไปยังกลุ่มเด็กและเยาวชนเพิ่มขึ้น ซึ่งพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้าส่งผลเสียต่อการเจริญเติบโตทางด้านร่างกาย สติปัญญา สุขภาพจิตของเด็ก โดยเด็กที่สูบบุหรี่ไฟฟ้ามีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคซึมเศร้าสูงถึง 2 เท่า และเมื่อเด็กได้ลองสูบแล้วมีความเป็นไปได้ที่จะติด และนำไปสู่การสูบบุหรี่มวนในอนาคต ดังนั้นบุหรี่ไฟฟ้าจึงเป็นภัยร้ายแรงที่ทุกภาคส่วนต้องร่วมกันตระหนักรู้และป้องกันภัย ซึ่งการจัดทำหนังสือนิทานให้กับเด็กเล็ก ถึงการเตือนภัยบุหรี่ไฟฟ้า ไม่ใช่การชักนำให้เด็กหันไปสู่บุหรี่ไฟฟ้า แต่เป็นการเปิดโลกทัศน์ให้กับเด็ก รู้เท่าทันพิษภัยและป้องกันตนเอง ไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้า
แผนงานสร้างเสริมวัฒนธรรมการอ่าน เราได้รับการสนับสนุนจากสสสนะคะทำนิทานในเชิงประเด็นที่เป็นวิกฤตของสังคม วิกฤตที่กระทบต่อเด็กมาหลายต่อหลายเรื่องนะคะเวลาเราเก็บผลวิจัยเนี่ยเราพบว่ามันทำงานกับพลังจิตใต้สำนึกของเด็กค่ะอาจารย์หมอบอยนะคะท่านผู้จัดการกองทุนสสเนี่ยนะคะก็เห็นว่าเรื่องนี้สำคัญและก็จำเป็นอย่างยิ่งนะคะประกอบกับข้อมูลจากอาจารย์ประกิตอาจารย์หมอสุวรรณาเนี่ยพบว่าเด็กเล็กๆเนี่ยนะคะเข้าสู่วงจรนี้มากขึ้นเรื่อยๆก็ถือเป็นหนังสือชุดแรกนะคะที่ทำเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าทั้ง7เล่มค่ะ
เรื่องของวันสุขภาพจิตโลกนะครับจริงๆแล้วบุหรี่ไฟฟ้าหรือบุหรี่มวนก็ตามนี่นะครับจะสัมพันธ์กับเรื่องของสุขภาพจิตนะครับคือมีงานวิจัยว่าเด็กเยาวชนเนี่ยที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าหรือบุหรี่มวนเนี่ยก็จะมีภาวะที่ ซึมเศร้าถึงประมาณ 53% นะครับซึ่งตรงนี้ถามว่าทำไมเป็นอย่างนั้นเพราะว่าจริงๆแล้วบุหรี่ไฟฟ้าบุหรี่มวนเนี่ยไปเล่นกับ สารนิโคตินนะครับและนิโคตินไปกระตุ้นสารโดปามีนซึ่งเป็นสารแห่งความสุข ดังนั้นก็ทำให้เกิดความสุขเทียมเกิดขึ้นเมื่อเกิดความสุขเทียมและเด็กเนี่ยควบคุมไม่ได้ก็ไปเสพติดความสุขเทียมจนกระทั่งไม่เสพความสุขที่แท้ก็คือการมีคุณค่าในการที่จะเรียนรู้ในการที่จะเป็นเด็กดีของผู้ปกครองของโรงเรียนของคุณครูนะครับของเพื่อนดังนั้นเด็กก็จะขาดออกจากสังคมขาดออกจากการคิดที่จะต้องไปร่วมหรือไปรับความสุขที่แท้ที่ได้จากการทำคุณค่าทำสิ่งดีงามให้กับสังคมเด็กก็จะเข้าสู่การเสพติดมากขึ้นจนเกิดภาวะซึมเศร้านะครับเพราะความสุขที่มากเกินไปแบบความสุขเทียมนั้นก็จะทำให้เด็กรู้สึกด้อยคุณค่าแล้วค้นหาตัวเองไม่เจอนะครับสารเสพติดทุกอย่างไปเล่นกับตรงนี้ครับดังนั้นการที่สารเสพติดทุกอย่างจะมาล่อลวงเด็กครับเพื่อให้เกิดการเสพติดแล้วเขาก็หากำไรนะครับทั้งบุหรี่ทั้งเหล้า ทั้ง กัญชาทั้งอะไรต่างๆเนี่ยนะครับทุกอย่างเนี่ยการพนันออนไลน์ต่างๆก็มาเล่นกับตรงนี้ครับดังนั้นการที่จะปกป้องสุขภาพจิตเด็กนะครับจำเป็นต้องปกป้องให้เด็กห่างไกลจากสารเสพติดต่างๆนะครับแล้วก็เรามักจะโทษว่าเด็กเนี่ยที่ไปติดเนี่ยคือเด็กที่ไม่ดีเด็กที่มีปัญหาจริงๆแล้วเด็กเนี่ยเป็นเหยื่อครับต้องหยุดโทษเด็กนะครับแต่กลับมามองว่าเราจะมีระบบที่ปกป้องเด็กจากปัญหาสุขภาพจิตต่างๆได้อย่างไรครับ
บุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็บุหรี่มวน มันไปสร้างปัญหาสุขภาพจิตนะ จริงๆเนี่ยในที่ทำงานรณรงค์ไม่สูบบุหรี่มา 40 ปีเนี่ย ปัญหาสุขภาพจิตที่เกิดในเด็กสูบบุหรี่มวนเนี่ย เราไม่เคยเห็นมันรุนแรงขนาดนี้นะครับมันเกิดนะ แต่มันไม่เห็นชัดเจนขนาดนี้นะฮะที่ ประเทศต่างๆเขารณรงค์เรื่องปัญหาสุขภาพจิตในเด็กที่สูบบุหรี่ไฟฟ้า เหตุผลก็เพราะว่า เด็กที่เข้ามาสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยอายุน้อยกว่าเด็กที่เข้าไปสูบบุหรี่มวน อันนั้นเหตุผลหนึ่งนะฮะซึ่งสมองมันพัฒนาต่างกันประเด็นที่สองคือเด็กที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันได้นิโคตินมากกว่า เด็กที่สูบบุหรี่มวนนะฮะเพราะว่า มันไม่เหม็นมันไม่ระคายคอมันไม่สำลักนะฮะ เพราะฉะนั้นเด็กก็จะสูบเยอะนะฮะก็ได้รับนิโคตินเยอะนะฮะนิโคตินเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เกิดสุขภาพจิตนะครับ 20% ผู้ชาย อายุ 13-15 ปีสูบบุหรี่ไฟฟ้าผู้หญิง 15% นะฮะขอย้ำว่านั่นเป็นตัวเลขเมื่อ2 ปีก่อนขณะนี้ยิ่งจะมากกว่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะเสียคุณภาพของเยาวชนเราไปเยอะมากจากไอ้บุหรี่ไฟฟ้านั้นจึงอยากฝาก ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับแต่ปัญหาบุหรี่ไฟฟ้าระบาดเด็กมันอยู่ที่การเข้าถึง นะครับการเข้าถึง สินค้านี้ แล้วอีกอันหนึ่งที่เรากำลังพยายามทำอยู่นี่ก็คือการให้ความรู้นะผู้ปกครองครูเกิดความตื่นตัวเราขอฝากไปถึงรัฐบาลนะครับฝ่ายที่บังคับใช้กฎหมาย รวมทั้งสสในสภาเนี่ยให้คำนึงถึงผลกระทบที่มันเกิดต่อเยาวชนนะครับอย่าไปคิดแต่ว่าสสหลายท่านเรียกร้องสิทธิ์ที่จะสูบบุหรี่ไฟฟ้าถ้าเป็นผู้ใหญ่นะแต่ขอให้คิดถึงอนาคตของเด็กและเยาวชน ซึ่งติดบุหรี่ไฟฟ้าแล้วจะเลิกไม่ได้อย่างที่ผู้ใหญ่จำนวนมาก เลิกไม่ได้จากการติดบุหรี่ไฟฟ้าหรือบุหรี่มวนก็ตามนะครับ ก็ขอฝากประเด็นนี้ครับ
นิโคตินเนี่ยมันทำให้เส้นเลือดหดตัว เพราะฉะนั้นเลือดที่ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยน้อยลงทั้งหมดเลย เหมือนในเด็กกับในผู้ใหญ่เหมือนกัน แต่ว่าต่างกันตรงสมองเด็กเนี่ยกำลังพัฒนางานวิจัยนี่บอกแล้วว่าเด็กที่ได้รับบุหรี่ไฟฟ้าก่อนอายุ 14 ปีเนี่ยจะมีประสิทธิภาพการทำงานของสมอง น้อยกว่าเด็กที่ไม่ได้รับบุหรี่ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็น มือสองหรือว่ามือสามเนี่ยนะคะ 3-4 เท่า เพราะฉะนั้นจึงไม่น่าประหลาดใจที่คะแนนพิซซ่าคะแนนการเรียนรู้ทักษะทางด้านคณิตศาสตร์ทางด้าน ทุกชนิดเนี่ยประเทศไทยต่ำลงเยอะเลย เพราะฉะนั้นเราคงจะ ต้องช่วยกันถ้าหากว่าเราจะเพิ่มคุณภาพของเด็กคุณภาพการศึกษา เราต้อง กำจัดตัวที่มาทำให้สมองเด็กแย่ลงนะคะ ในการที่เขาทำทอยพอตเนี่ยเขาต้องการเพิ่มกำไรเพิ่มฐานลูกค้าโดยไม่ได้คำนึงถึง จริยธรรมนะคะว่าเด็กๆเนี่ยเราจะต้องปกป้องให้เด็กอยู่รอดปลอดภัยในสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัยนะคะแล้วก็ปลอดจากสารเสพติดนิโคตินเป็นสารเสพติดที่มีฤทธิ์ เสพติดรุนแรงสูงสุดนะคะในบรรดายาเสพติดทั้งหลายเราก็ต้องมาช่วยกันปกป้องเด็กของเราก่อนที่จะเข้าสู่ การเรียนรู้นี้นะคะด้วยนิทานที่จะสอนให้เด็กได้รับรู้อย่างง่ายๆตามพัฒนาการของเขานะคะ ให้เด็กรับทราบตั้งแต่ก่อนที่เขาจะเข้าสู่วงวัฏจักรอันนี้นะคะนิทานสังคมปลอดพอตเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่เหมาะสมและก็น่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่งที่อยากจะให้ ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็สังคมมาช่วยกันสร้างทักษะป้องกันเด็กๆของเราจาก ทอยพอตนะคะเพราะนั้นป้องกันที่ดีที่สุดป้องกันในช่วงเด็กเล็กก่อนที่เขาจะรู้ว่าก่อนที่เขาจะไปสัมผัสกับทอยพอตเพราะนั้นคุณครูพ่อแม่สังคมต้องช่วยกันตรงนี้ค่ะ
ทั้งนี้ผู้ที่สนใจสามารถดาวน์โหลดชุดนิทานเตือนภัยบุหรี่ไฟฟ้าเด็กปลอดพอดได้ทางเว็บไซต์ www.happyreading.in.th ค่ะ